สวัสดีครับ ผมเจนะครับ วันนี้เจก็พาเพื่อนๆมาชม ISUZU X-Series รุ่น Hi-Lander Cab เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า เกียร์ธรรมดา หก สปีด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้ากันนะครับ และตอนนี้นะครับ รถตัวจริงก็อยู่ด้านหน้าเราแล้วนะครับ เดี๋ยวเจนะครับจะพาเพื่อนๆ เดินชมรอบรถภายนอกกันก่อนเลยนะครับ จุดแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นส่วนของไฟหน้า ไฟหน้าก็จะเป็น แอล อี ดี Projector นะครับ ส่องสว่างได้ไกลนะครับ มองเห็นชัดเจนในเวลากลางคืนนะครับ แล้วก็จะมีส่วนของ Daylight นะครับ ในเวลากลางวัน ส่วนด้านล่างนะครับ ก็จะมีส่วนของไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ด้านล่างสุดจะเป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี ครับ จุดต่อมานะครับ ก็จะเป็นส่วนของกระจังหน้า กระจังหน้าก็จะเป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็สัญลักษณ์โลโก้ Isuzu นะครับ จะเป็นสีแดง เพิ่มความสปอร์ตมากขึ้นนะครับ จุดต่อมานะครับ ก็จะเป็นสเกิร์ตหน้านะครับ สเกิร์ตหน้าก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ขอบด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ ส่วนด้านบนฝากระโปรงนะครับ ก็จะมีสติกเกอร์คาดหน้านะครับ สัญลักษณ์ X Series ด้านบนครับ เรามาดูส่วนของด้านข้างของตัวรถกันบ้างนะครับ จุดแรกนะครับ เรามาดูส่วนของล้อ ล้อก็จะเป็นล้ออัลลอยนะครับ ขอบ สิบเจ็ด นิ้ว สีดำปัดเงานะครับ ตรงกลางของล้อนะครับ จะมีสัญลักษณ์ Isuzu สีแดงอยู่นะครับ จุดต่อมานะครับ ก็จะเป็นส่วนของกระจกมองข้าง กระจกมองข้างก็จะมีส่วนของไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็สีขาวมุกตัดกับสีดำ ส่วนด้านใกล้ๆกระจกมองข้างนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ X Series อยู่นะครับ จะเป็นสีแดงนะครับ เพิ่มความสปอร์ตมากขึ้น ส่วนด้านล่างสุดนะครับ ก็จะเป็นบันไดข้างนะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ มือเปิดตัวรถก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ เรามาดูส่วนของด้านหลังกันบ้างนะครับ ส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านล่างสุดนะครับ ก็จะมีสเกิร์ตข้างครับ และส่วนของด้านบนสุดนะครับ ก็จะเป็น sport bar นะครับ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ต่อมานะครับ เรามาดูส่วนของไฟท้ายรถนะครับ ไฟท้ายรถนะครับ ก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ ตัดขอบสีดำนะครับ แล้วก็ตรงกลางจะเป็นขอบโครเมียมครับ เพิ่มความสปอร์ตหรูหรามากขึ้นนะครับ ส่วนกันชนท้ายนะครับ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็ตรงทางขึ้นนะครับ ก็จะเป็นสีดำนะครับ ส่วนด้านฝากระโปรงท้ายรถนะครับ ก็จะมีส่วนของสติกเกอร์คาดนะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ Isuzu สีแดงนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ X-Series อยู่ด้านข้างนะครับ มีกล้องนะครับ หลังมือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถครับ ส่วนด้านบนสุดนะครับ ก็จะเป็นไฟเบรกดวงที่สามนะครับ เพิ่มความชัดเจนในขณะเบรกนะครับ รถคันหลังมองเห็นได้อย่างชัดเจน เพื่อนๆจะได้ปลอดภัยครับ คันที่เจพาเพื่อนๆชมอยู่นี้นะครับ เป็น ISUZU X-Series รุ่น Hi-Lander Cab เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า เกียร์ธรรมดา หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ ต่อไปนะครับเราจะไปชมในตัวรถกันนะครับ ก่อนเข้าไปชมในตัวรถนะครับ เราก็มาดูส่วนของกุญแจนะครับ กุญแจนั่นก็จะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับ ให้สองลูกนะครับ เวลาเราเปิดรถนะครับ เราสามารถกดปุ่มตรงสีดำตรงนี้ได้เลยนะครับ ง่ายนะครับ เข้ามาได้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูด้านในของตัวรถนะครับ จุดแรกนะครับ เราจะไปดูส่วนของประตูฝั่งคนขับนะครับ ในประตูฝั่งข้างคนขับนะครับ ด้านบนสุดแผงด้านบนนะครับ จะเป็นสีดำเงานะครับ แผงประตูด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นกระจกไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งคนขับเป็นออโต้ครับ ตัวล็อกประตูนะครับ ตัวพับกระจกมองข้าง แล้วก็ตัวปรับเลนกระจกข้างซ้ายขวานะครับ ด้านล่างก็จะเป็นสีดำเงานะครับ ด้านข้างนะครับ จะบุหนังสังเคราะห์นะครับ แล้วก็เย็บด้วยตะเข็บสีแดงนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะมีใส่ใส่ขวดน้ำ แล้วก็ที่ใส่เอกสารต่างๆครับ จุดต่อมานะครับ เรามาดูฝั่งของภายในของตัวรถ ภายในของตัวรถนะครับ จะตกแต่งด้วยภายในสีดำนะครับ ส่วนคอนโซลรถนะครับ ด้านบนนะครับ จะบุด้วยหนังสังเคราะห์ และก็เย็บด้วยตะเข็บสีแดงครับ จุดต่อมานะครับ เรามาดูส่วนของพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยนะครับ ก็จะหุ้มหนังเย็บด้วยด้ายสีแดง ตรงกลางพวงมาลัยก็จะมีสัญลักษณ์ Isuzu สีแดงนะครับ แล้วก็ส่วนของปุ่มควบคุมตรงพวงมาลัยต่างๆ ก็จะสามารถควบคุมเครื่องเสียง ปุ่มล็อกความเร็วอัตโนมัตินะครับ และพวงมาลัยก็ยังสามารถปรับได้สี่ทิศทางนะครับ จุดต่อมานะครับ ก็จะเป็นส่วนของเกียร์นะครับ เกียร์นะครับ จะเป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีด หัวเกียร์หุ้มด้วยหนัง ส่วนฐานคอนโซลเกียร์นะครับ ก็จะเป็นสีดำเงาครับ ภายในคอนโซลนะครับก็จะมีคิ้วตกแต่งสีดำนะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ X-Series สีแดงอยู่นะครับ อันนี้ส่วนของคอนโซลด้านในนะครับ จุดต่อมานะครับเป็นส่วนของเครื่องเสียง เครื่องเสียงนะครับก็เป็นแบบสัมผัสนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือของเราได้นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้ รับวางโทรศัพท์ในตรงปุ่มพวงมาลัยได้เลยนะครับ อันนี้ส่วนของคอนโซลด้านในของตัวรถนะครับ ต่อมาเรามาดูส่วนของเบาะนะครับ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ สามารถปรับสูงต่ำได้ เลื่อนเดินหน้าถอยหลัง และก็ปรับเอนได้ครับ อันนี้ส่วนของเบาะนะครับ เบาะจะเป็นเบาะหนังสีดำเย็บด้วยด้ายตะเข็บสีแดงนะครับ ตรงหัวหมอนนะครับ จะมีสัญลักษณ์ X-Series อยู่นะครับ เบาะจะเป็นแบบสปอร์ตนะครับ โอบกระชับตัวนะครับ ได้ดีแล้วก็นั่งสบายครับ จุดต่อมานะครับจะเป็นส่วนของแคปด้านหลัง ส่วนแคปด้านหลังตรงเบาะนั่งนะครับ ก็จะมีที่แขวนนะครับ ที่ใส่ขวดน้ำ และก็ช่องใส่เอกสารต่างๆ ตรงหลังเบาะทั้งซ้ายและขวาครับ อันนี้ช่องแคปนะครับ ก็สามารถวางสิ่งของหรือนั่งได้ครับ จุดต่อมานะครับ เรามาดูส่วนของด้านบนหลังคา ด้านบนหลังคานะครับ ก็จะมีที่บังแดดด้านหน้า ซ้ายและขวา และก็มีกระจกนะครับ มีไฟเก๋งตรงด้านหน้านะครับ แล้วก็มีกล่องใส่แว่นตา มีไฟเก๋งตรงกลางนะครับ และมีที่จับนะครับ ตรงฝั่งด้านบนหัวข้างคนขับ แล้วก็มีที่จับตรงเสาเก๋งด้านหน้าซ้ายและขวาครับ มีที่จับสามตำแหน่งเลยนะครับ และตอนนี้เจก็พาเพื่อนนะครับ ชม ISUZU X-Series รุ่น Hi-Lander Cab เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า เกียร์ธรรมดาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆนะครับ สงสัยข้อมูลนะครับ รายละเอียดรถต่างๆนะครับ ที่เจอธิบายไปก็ทักแชทมาคุยสอบถามกันได้นะครับ หากมีข้อสงสัยอะไรก็ทักมาได้เลยนะครับ และตอนนี้นะครับเจก็พาเพื่อนชมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ฝากเพื่อนๆกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามช่อง Car Channel ของเจไว้ด้วยนะครับ ท่านใดที่ยังไม่กดติดตาม วันนี้เจก็ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ